พลังใจเกิดจากอะไร พลังใจคือกำลังใจ อะไรก็ตามที่เป็นกำลังให้ใจ ใจจะเกิดพลัง ลูกบอกว่าลูกอยากเป็นแม่เหล็กดึงดูดจักรวาล ลูกอยากเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ดึงดูดความสำเร็จ แต่ทุกวันหนูไปเอากำลังใจตัวเองออก ตื่นเช้ามาบอกกูไม่สวย กูอ้วน ตื่นเช้ามาบอกกูขี้เหร่ ตื่นเช้ามาบอกกูไม่สามารถ กูทำไม่ได้ สิ่งที่หนูกำลังทำสวนทางกันเลยค่ะ มีบางคนนะลูก ถ่ายรูปก็บอกอุ้ยไม่สวยเลยอ้วน ออกมาไลฟ์สดก็บอกว่าอุ้ยหน้าไม่สวยเลยอ่ะ อุ้ยฟันไม่เรียงกันเลยอ่ะ หูตาไม่เฉี่ยวเหมือนโค้ชหว้าเลยอ่ะ พูดไม่เพราะ พูดไม่เป็นน้ำเสียงไม่น่าฟังเลยแก ในระหว่างวัน ดูดิแกเท้าฉันเป็นอะไรไม่รู้ แม่งเป็นคนขาหนีบเดินแล้วไม่สวยเหมือนเป็ดเลย วันวันหนึ่งสักแต่จะดึงพลังตัวเองออกค่ะ เป็นไง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วจะดึงดูดไหมคะ ไม่มีทาง เก็ตไหมลูก งั้นขอหนึ่งคำชมตัวเองเพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเองและเพื่อนเราในครอบครัวปาฏิหาริย์บ้านแห่งพลังงานตอนนี้เลยค่ะ ถ้าให้ตัวเองไม่ได้ออกมาให้คนอื่น เพราะการให้คนอื่นเท่ากับให้ตัวเอง และการให้ตัวเองก็เท่ากับให้คนอื่น แต่ไม่มีใครหรอกลูกที่จะออกมาให้คนอื่นแบบที่ตัวเองไม่มี เข้าใจความหมายปะ หนูไม่มีทางออกมาชื่นชมคนอื่นได้อะถ้าหนูยังด่าทอตัวเอง คนที่ออกมาแบ่งปันชื่นชมตัวเอง ชื่นชมคนอื่นได้ มันบอกอยู่แล้วว่าคนนั้นเขามีจนล้น เหมือนแม่ว่าออกมาแบ่งปันความรู้ พลังใจกำลังจิตให้ลูกอย่างเงี้ยได้ เพราะแม่มีล้นมหาศาล